สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลยคำนวณเน้นๆสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 หลัก 10 รางวัลที่ 2 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 2 หลักร้อยรางวัลที่ 3 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 3 และหลักพันรางวัลที่ 3 บวกหลักพันรางวัลที่ 2 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 19คูณ56 ค่ะ เท่ากับ 1064 5คูณ76 ค่ะ เท่ากับ 380 หลักพันไม่มีใส่เลข 0 ไปเลยค่ะ 73คูณ62 เท่ากับ 4526 เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 0 1 8 2 4 3 5 และ 6 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น 0บวก4เท่ากับ 4 8บวก0เท่ากับ 8 5บวก2เท่ากับ 7 และ4บวก0เท่ากับ 4 ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น 10 6 4 03 8 0 45 2 6 01 8 1 48 7 4 66 51 และ 8243 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ3รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 0181 4874 และ 6651 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนออกเต็งเลขเด็ดให้กันก่อนออกในงวดที่ 21 ตุลาคม 2566 ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น1คูณ81 เท่ากับ 81 ค่ะ หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ 48คูณ74 เท่ากับ 3552 และ 66คูณ51 เท่ากับ 3366 ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 8 3 6 0 5 2 และ 1 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก1เท่ากับ 1 5บวก2เท่ากับ7 3บวก6เท่ากับ9และ3บวก3เท่ากับ6ค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 0081 3552 3366 8360 0521 1796 และ 7113 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย